ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาตั้งแต่รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เข้ามาบริหารประเทศ การขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ เริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรมมากขึ้น โดยเฉพาะในด้านสังคมที่รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก อย่างปัญหาการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ ซึ่งในห้วงเวลาที่ผ่านมามีการช่วยเหลือเยียวยาผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ รวมทั้งออกพระราชบัญญัติระเบียบของรัฐ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าราชการเข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ามนุษย์ แต่ที่เน้นหนักในปีนี้ คือการพัฒนาที่อยู่อาศัยของผู้ที่มีรายได้น้อย ซึ่งจะเป็นการลดความเหลื่อมล้ำในสังคมพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสาย รองนายกรัฐมนตรีด้านสังคมบอกว่า จากการสำรวจประชากรไทยจำนวน ยี่สิบจุดสี่เจ็ด ล้านครัวเรือน พบว่าในจำนวนนี้มี สี่ ล้านครัวเรือนที่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ในขณะที่ประชากรอีก สองจุดหกหก ล้านครัวเรือน อยู่ในสภาพไม่เหมาะสมกับการอยู่อาศัย ซึ่งรัฐบาลจำเป็นต้องเข้าไปดูแล ผ่านโครงการช่วยเหลือต่างๆ อาทิ โครงการบ้านยั่งยืนเพื่อผู้ที่มีรายได้น้อย และโครงการบ้านมั่นคง เพื่อแก้ปัญหาชุมชนแออัดนอกจากนี้ยังมีการแก้ไขปัญหาชุมชนบุกรุกพื้นที่สาธารณะ โดยได้มีการจัดสรรพื้นที่ที่รัฐจัดหาไว้ให้ อย่างกรณีชุมชนแฟลตดินแดง
เราก็พยายามจะปรับปรุงในชุมชนดินแดงเนี่ยให้ให้มันดีขึ้น เพราะว่าตัวอาคารเองก็เก่าแล้ว ห้าสิบ กว่าปี มีชำรุดมีเสียหาย แล้วเราก็จะพยายามทำให้เนื้อที่บริเวณนั้นเนี่ยที่อย่างที่บอกว่ามีถึง สองร้อยเจ็ด ไร่เนี่ยให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า
นอกจากรัฐบาลจะให้ความสำคัญในเรื่องที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ของการดำรงชีวิตแล้ว การพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน อย่างล่าสุดกับโครงการเงินอุดหนุนการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ด้วยการให้เงินอุดหนุนเดือนละ สี่ร้อย บาทต่อคน ซึ่งรัฐจะอุดหนุนให้เฉพาะมารดาที่มีรายได้น้อย ไม่เกินเดือนละ สามพัน บาทต่อครัวเรือน ซึ่งโครงการนี้ได้รับการชื่นชมจากองค์กรยูนิเซฟ ว่าเป็นประเทศแรกที่ริเริ่มโครงการเพื่อแม่และเด็กหรืออย่างงานด้านการส่งเสริมคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุและผู้พิการ ซึ่งมีหมอครอบครัวลงพื้นที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนดูแลผู้ป่วยวัยชรา ผู้พิการ และเด็กในพื้นที่ต่างๆ แต่ที่น่ากังวลขณะนี้คือประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า หรือในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด จะเข้าสู่สังคมสูงวัยสูงสุดฉะนั้นรัฐบาลจึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ โดยจะสร้างศูนย์พัฒนาดูแลผู้สูงอายุ มีการฝึกอบรมอาชีพ และมีกองทุนเพื่อให้ผู้สูงอายุกู้ยืมไปประกอบอาชีพ
เราลองคิดดูว่า ในคนร้อยคนของประเทศไทย ถ้าถึงเวลานั้นอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า เรามีคนสูงวัยที่พ้นวัยทำงานไปแล้ว เกินกว่า สามสิบ คน เรามีเด็กที่เพิ่งเกิดแล้วก็อยู่ในวัยศึกษาอีกสัก สามสิบ กว่าคน เราจะเหลือคนที่ทำงานอยู่ในช่วงทำงานเนี่ยอีกสักแค่ สามสิบ กว่าคน เท่านั้นเอง
และทั้งหมดนี้ก็คือความคืบหน้าของการดำเนินงานด้านสังคมของรัฐบาล ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ซึ่งในอนาคตยังมีแผนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ก็เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และสร้างโอกาสการเข้าถึงบริการของรัฐ เพื่อเป็นรากฐานการพัฒนาสังคมไทยอย่างยั่งยืน